เดี๋ยวพาไปดูห้องพักกันนะครับ โรงแรมอยู่ที่กัมพูชา
เมืองอะไรนะ
สตึงไตร
สตรึงไตรค่ะทุกคนห้องนี้แปดร้อยบาทนะคะเดี๋ยวพาไปดูกัน
นะ ห้องจะเป็นยังไงนะทุกคนเดี๋ยวอ่าเดี๋ยวพาไปดูห้องกัน โอ้โห
มาค่ะทุกคนเดี๋ยวพาไปดูข้างในห้องวิทุกคนมาดูไฮไลท์
ดาราเปิดออกให้หมดเลย นี่เปิดตรงนี้เลย นี่นี่นี่เฮ้ย เฮ้ย
วิวดีมากทุกคนเห็นวิวแม่น้ำด้วยวิขอดูมา
โอ้โห
นี่อุ้ยห้องนี้วิวดีมากค่ะทุกคนเห็นบอเห็นวิวแม่น้ำอันนี้ไปคือแม่น้ำเซกองแล้วก็
แม่น้ำเซกองฝั่งนั้นก็คือแม่น้ำโขง
แม่น้ำโขงมารวมกัน
ห้องนี้เห็นสองแม่น้ำเลยในวิวเดียวเลย
ใช่ค่ะทุกคนคนกัมพูชาดูอยู่จุ่มเรียมซัวถ้าฝั่งลาวดูอยู่ก็สบายด
นี่นะครับ
ี
ตอนนี้เราอยู่ที่เมืองสตึงไตรหรือว่าสตึงเตรง
ใช่ค่ะทุกคน
อ่าอยู่เป็นเมืองเหนือสุดของกัมพูชาอยู่ติดกับชายแดนลาว นี่
ห้องนี้วิวดีมาก
ตอนแรกแค่คิดว่าแบบ เฮ้ย มันติดแม่น้ำโขงรู้แค่นั้น
อืม
แต่เพิ่งมาดูในแผนที่มันคือแม่น้ำเซกองครับ
Four River Hotel เดี๋ยวพามาดูข้างในจ้า
นี่ครับ เฮ้ย ฝั่งนี้ก็เห็นแม่น้ำนะ นี่
นี่
เห็นไหม
อุ้ยห้องดีมากทุกคนห้องวิวดีมาก
เดี๋ยวเปิดให้หมดเลย โอ้โห ใครว่าห้องนี้ดีบ้างบวกหนึ่งมาหน่อย
ห้องวิวแม่น้ำแปดร้อยบาท
นี่เห็นไหม สุดยอด
ดีราคาดีมากค่ะทุกคน
เนี่ยเดินออกมาเราจะเห็นแม่น้ำเซกองตรงข้างหน้าเลยนะครับ แล้วก็มองเห็นแม่น้ำโขงได้จากระเบียงห้องเลย
เออราคาไม่แพงเลยค่ะทุกคนแปดร้อยบาท
สุดยอด อ่ะ เดี๋ยวพาไปดูสิ่งอำนวยความสะดวกบ้างครับ มีอะไรบ้างข้างใน
มุมแต่งตัวค่ะตรงนี้จ้า
นี่ มุมสวรรค์เลย เฮ้ย มี มีที่วางกระจกอะไร มีที่วางเครื่องสำอางด้วย
เออ ใช่แล้วตรงนี้ก็มีทีวีค่ะ
เฮ้ย มีตู้เย็นว่ะ
มีตู้เย็น
นี่
มีรองเท้าให้ใส่ด้วยนี่แล้วก็มีการต้มน้ำร้อนมีน้ำดื่ม
แล้วก็มีกาต้มน้ำร้อนน้ำดื่มทิชชู่ เฮ้ย มีโคม โคมไฟหัวเตียงอ่านหนังสือให้ด้วยดาว เฮ้ย
ได้อยู่
<laughs> ได้เยอะไหมถึง
ไม่นอนสบายอยู่เออเมืองของมันลุง
บอก เออ อะไร เฮ้ย มีอ่างเหรอ เฮ้ย
สบายแล้วแหละคืนนี้
เอาตรงนะ ตอนแรกไม่คิดว่ามันจะมี เพราะเขาไม่ได้พูดถึงเลยเฮ้ย
เออ มีอ่าง
แปดร้อยจริงเหรอเนี่ย คุ้มมาก
แต่ว่ามีอ่างค่ะ
โอ้โห สุดยอดมากครับ ใครว่าห้องนี้คุ้ม บวกหนึ่งมาหน่อยครับผม
แค่วิวก็กินขาดแล้ว
เออ
วิวสวยมาก
บรรยากาศโอ้ยดีมากเลยอ่ะ โอ้โห
วิวงามหลาย
เราไม่ได้จองที่พักมานะ เรามาหาเอาข้างหน้าเหมือนกัน
ใช่
แล้วโชคดีมากห้องว่าง
แปดร้อยบาทค่ะทุกคนมีอ่างให้แช่ด้วยแล้ววิวแม่น้ำเลยเนี่ย
อันนี้เขาเรียกยี่สิบดอลลาร์เนาะ
ใช่
ยี่สิบดอลลาร์ เขาเป็นเงินเรียวก็ประมาณแปดหมื่นเรียว จริงๆไม่ถึงแปดร้อย แปดหมื่นเรียวมันประมาณเจ็ดร้อยกว่าบาท
เจ็ดร้อยกว่าบาท
ใช่
เออราคาดีมาก
เฮ้ย นี่
ตกใจมากค่ะทุกคน
อ่า
แล้วที่นี่นะคะบรรยากาศริมโขงโคตรชิลค่ะทุกคน
แล้วใครจะไปคิดว่าเราวันหนึ่งเราจะได้มายืนตรงนี้ ที่น้ำเซกองที่เราเพิ่งไปกินข้าวกันมา <laughs> อยู่ที่สปป.ลาว
เออ
นั่งเรือย้อนไปตามแม่น้ำโขงเนี่ย เราจะไปถึงประเทศลาวเลย
อืม
อยู่ใกล้ๆนี่เอง แล้วที่นี่มีคนกัมพูชาเชื้อสายลาวอยู่เยอะเหมือนกัน
พี่ reception เขาบอกเล่าได้เลยเออเขาไปเขาไป
บอกเล่าได้เลยเป็นคนเป็นคนกัมพูชา
speak English ตั้งโดน บอกภาษากัมพูชาแบบ speak English พร้อม เพื่อนบอกว่าเพื่อนบอกเล่าได้
<laughs> โคตรซิทคอมเลย เออ นี่นะครับ อ่ะ เผื่อใครอยากมานะครับ ห้องนี้นะ อันนี้ชื่อที่พักว่า
Four Season อุ้ยประมาณ Four River Hotel
Four Four Season Four River Hotel นะครับ อยู่ที่จังหวัดสตึงไตรหรือว่าสตึงเตรง
ใช่ค่ะ
อ่าประเทศกัมพูชาเนี่ยเห็นไหมอุ้ยตรงนี้มองเห็นน้ำโขงเลย
ขอบอกว่ามาเที่ยวกัมพูชานะทุกคนอาหารอร่อยมากถูกปากดาวมากค่ะทุกคน
เออ
เอ
เออ นี่เห็นไหม
อ
ห้องก็กว้างด้วย
แล้วห้องก็ดีวิวก็ดีค่ะทุกคน
นี่นะครับ เผื่อใครอยากมานะ ผมทิ้งพิกัดไว้ให้นะ ที่พักที่นี่นะครับ อ่ะ อย่าลืมติดตามคลิปต่อไปของเราด้วยครับ รีวิวจริง by TripThailand รีวิวท่องเที่ยวที่สวย
ทุกวัน
มีความสุขก็ต้อง
ฟินเวอร์อาคุณจรัน ขอบใจเด้อ บ๊ายบาย
<laughs>